นี่ฮาวสวัสดีวันปีใหม่ไทยค่ะ ที่ประเพณีสงกรานต์นอกจากจะมีชาติอาเซียน ร่วมเฉลิมฉลองแล้วนะคะ แต่ว่าที่จีนโดยเฉพาะที่ 12 ปันนามณฑลยูนนาน หรือว่ายูนนานของจีนนั้น ก็ร่วมเฉลิมฉลองประเพณีนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ติดตามได้กับ CMG Thai Weekly ข่าวสารส่งตรงจากจีน และดิฉันหญิงมณีนาฏอ่อนพนาค่ะ ค่ะนอกจากชาติอาเซียนนะคะจะมีประเพณีสงกรานต์แล้วค่ะ แต่ว่าที่จีนนั้นนะคะก็มีการเฉลิมฉลองเช่นกันนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ค่ะเป็นบรรยากาศการเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ที่ชนชาติไตแห่ง 12 ปันนาในมณฑลยูนนานหรือว่าหยุนหนานทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนนะคะ ก็มีทั้งกิจกรรมการสาดน้ำและก็กิจกรรมทางวัฒนธรรมที่ยูนนานด้วยค่ะ สำหรับบรรยากาศการเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ที่จังหวัด 12 ปันนามณฑลยูนนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนก็เป็นไปอย่างสนุกสนานนะคะ เนื่องจากว่าเป็นการแสดงวัฒนธรรมหลากหลายจากทางกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะโดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทย ชาวไทลื้อ ไทเขิน ชาวราหู ชาวอีฮะหนี และอีกหลายกลุ่มนะคะที่มาร่วมกันเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ที่คึกคักในรอบ 3 ปีค่ะ และปีนี้เป็นโอกาสพิเศษนะคะที่ครบรอบ 70 ปีของการสถาปนาจังหวัด 12 ปันนา ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีความหลากหลาย และมีความเป็นพหุวัฒนธรรมจากกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยค่ะ อย่างบรรยากาศขบวนวัฒนธรรมพื้นเมืองและขบวนเรือมังกรแม่โขงนะคะ รวมไปถึงการแสดงวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ซึ่งก็มีลักษณะคล้ายกับบรรยากาศสงกรานต์ในประเทศไทยและในแถบอาเซียนเลยนะคะ โดยมีขบวนที่หลากหลายและก็น่าสนใจ
的是第三方阵，傣族传统方阵。
傣族。
他们将以青春靓丽的表演，向大家展示傣族传统舞蹈以及傣族非物质文化遗产。
ด้วย หญิงและก็อีกหลายกลุ่มนะคะ โดยในขบวนค่ะเราก็จะได้ยินเสียงที่ตะโกนพร้อมกันนะคะว่าซ่วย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 ค่ะที่แปลว่าน้ำนะคะ
迎面而来的是手举傣种的傣家小伙儿，以及手捧鲜花的傣家少女。
เป็นการสร้างขวัญกำลังใจ
在这吉祥的日子里，
บ่งบอกถึงความโชคดีมีพลังร่มเย็นค่ะ
人们用圣洁的水互相祝福，
โดยขบวนนะคะก็สื่อถึงความสามัคคีของทางกลุ่มชาติพันธุ์
伴着传统舞蹈以及欢快的孔雀架子舞，
ของการเป็น 12 ปันนาในยุคใหม่ค่ะ
共同迎接崭新的一年。
ที่ตอนนี้เองนะคะทางรัฐบาลจีนนั้นค่ะ ก็เน้นพัฒนายุทธศาสตร์ การแก้ไขความยากจน และการยกระดับความเป็นอยู่ของกลุ่มชาติพันธุ์นั้นให้ดีขึ้นนะคะรวมไปถึงจะพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ค่ะ ให้เป็นจุดยุทธศาสตร์ในการเชื่อมต่อภูมิภาคต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และภูมิภาคเอเชียใต้ด้วยค่ะ เล่นสงกรานต์หรือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้งแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ หลังจากที่อุณหภูมินั้นเพิ่มสูงขึ้นนะคะโดยเฉพาะที่ทางสื่อจีนค่ะรายงานว่าตอนนี้ไทยมีอากาศที่ร้อนจัดค่ะ แล้วก็รายงานว่าทางกระทรวงสาธารณสุขของไทยนั้นกำลังมีการประกาศเตือนประชาชนให้หลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งอีกด้วยค่ะ CCTV สื่อของจีนก็รายงานนะคะว่าในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ของไทยค่ะ มีอุณหภูมิสูงขึ้นทะลุกว่า 40 องศาเซลเซียสนะคะ อย่างที่เขตบางนากรุงเทพมหานครนะคะ มีอุณหภูมิสูงกว่า 41 องศาเซลเซียสค่ะ มีอากาศที่ร้อนจัด ดัชนีความร้อนนั้นอยู่ที่ระดับ 50 องศานะคะ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับที่อันตรายต่อสุขภาพด้วยค่ะ เช่นเดียวกับที่จังหวัดชลบุรีในภาคตะวันออกนะคะ ที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นที่ต้องระมัดระวังเช่นกันนะคะ โดยทางสื่อจีนรายงานค่ะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขของไทยนะคะ ก็เตือนว่าอุณหภูมิที่สูงเกินไปค่ะ อาจจะทำให้ประชาชนนั้นเสี่ยงต่อโรคที่เกิดจากความร้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคลมแดดหรือว่า heat stroke ค่ะ โดยหากย้อนดูสถิตินะคะ ประเทศไทยนั้นก็มีรายงานผู้เสียชีวิตจากโรค heat stroke หรือว่าลมแดดประมาณถึง 43 คน ในระหว่างช่วงเดือนมีนาคมปี 2558 ถึงเดือนพฤษภาคมปี 2562 นะคะซึ่งเป็นการรายงานของทางกระทรวงสาธารณสุขของไทยอีกด้วยค่ะ ที่ร้อนระอุไม่แพ้กันนะคะ ก็คือสถานการณ์ความตึงเครียดที่บริเวณช่องแคบไต้หวันค่ะ ที่ตอนนี้นั้นทางกองทัพ PLA ของจีนนะคะ ได้มีการเปิดปฏิบัติการซ้อมรบทางทหารรอบเกาะไต้หวัน
And it has been a great success.
กองบัญชาการยุทธภูมิตะวันออกของ กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน
We can see
หรือว่า PLA นะคะก็ได้สรุปการลาดตระเวนพร้อมรบเป็นเวลา
that the joint military forces
3 วัน
in the Eastern
และมีการฝึกซ้อมทางทหารรอบเกาะไต้หวันเมื่อช่วงต้น
Command,
สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
Theater Command conducted first The control of the sea,
ซึ่งในวัน สุดท้ายนะคะทางกองทัพ อากาศจีนนั้นก็ได้มีการส่งเครื่องบินรบ
air, and information,
หลาย ลำ
which is a precondition for modern
ออกลาด ตระเวนพื้นที่โดยรอบเกาะไต้หวันอย่างต่อเนื่องนะคะ
warfare.
โดยมีการอาศัยการสนับสนุนข่าวกรองร่วมกัน ซึ่งเครื่องบินรบเหล่านี้ค่ะได้ทำการฝึกซ้อมรวมทั้งมีการทำการค้นหาทำลายตลอดจนการปิดล้อมทางอากาศเป็นวงกลมรอบเกาะไต้หวันอีกด้วยนะคะ ซึ่งปฏิบัติการฝึกซ้อมในครั้งนี้ค่ะก็มีทั้งเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าเครื่องบินรบและก็เครื่องบินขับไล่รวมไปถึงเครื่องบินทิ้งระเบิด
Of
H6K หลายชุดนะคะที่มีการบรรจุกระสุนจริงก็ได้มีการปล่อยคลื่นจำลองการโจมตีเป้าหมายสำคัญบนเกาะไต้หวันอีกด้วยค่ะ ซึ่งในระหว่างการฝึกซ้อมนะคะก็ได้มีการร่วมของเรือพิฆาตและก็เรือฟริเกตจำนวนหนึ่งทำการฝึกซ้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นการจำลองโจมตีเรือรบข้าศึกและการปิดล้อมทางทะเลด้วยค่ะ โดยทางผู้บัญชาการของปฏิบัติการในครั้งนี้ก็ระบุนะคะว่าการฝึกซ้อมนั้นนะคะได้มีการทดสอบความสามารถอย่างครอบคลุมค่ะเพื่อเป็นการปกป้องอธิปไตยของจีนในเกาะไต้หวันและป้องกันการแทรกแซงของต่างชาติอีกด้วยค่ะ ซึ่งในบริบทของจีนนะคะก็ถือว่าไต้หวันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจีนนั่นเองค่ะ มาดูงานมหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภคนานาชาติแห่งประเทศจีนนะคะหรือว่า CICPE ค่ะที่เปิดฉากขึ้นที่เกาะไหหนานหรือว่ามณฑลไหหลำทางตอนใต้ของจีนนะคะซึ่งงานนี้ค่ะทางนักวิเคราะห์ก็คาดการณ์ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจและการบุกเบิกตลาดจีนอีกด้วยค่ะ สำหรับงาน Expo CICPE นะคะหรือว่างานมหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภคนานาชาติแห่งประเทศจีนนะคะซึ่งเป็นงานแสดงสินค้าระดับนานาชาติครั้งแรกของจีนค่ะที่จัดขึ้นมาตั้งแต่การผ่อนคลายมาตรการโควิด -19 โดยพบว่านะคะมีแบรนด์กว่า 3,100 แบรนด์จาก 65 ประเทศค่ะแล้วก็มีผู้มาซื้อจากต่างประเทศกว่า 2,000 รายเข้าร่วมงานในปีนี้ด้วยนะคะ โดยทางผู้เชี่ยวชาญค่ะก็ระบุว่าความต้องการที่เพิ่มขึ้นสำหรับการบริโภคระดับไฮเอนด์นั้นก็จะช่วยให้ธุรกิจมีความต้องการสูงโดยเฉพาะในตลาดจีนนะคะแล้วก็มีการเพิ่มการเจาะตลาดจีนมากขึ้นค่ะ คุณจอห์นกงรองประธานฝ่ายวิจัยและกลยุทธ์แห่งมหาวิทยาลัยธุรกิจระหว่างประเทศและเศรษฐศาสตร์ของจีนนะคะก็กล่าวว่าในช่วง 5 วันที่มีการจัดงานขึ้นที่มณฑลไหหนานหรือว่าเกาะไหหลำนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะหลังจากที่จีนนั้นกลับมาเปิดใหม่ท่ามกลางการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ความต้องการของผู้บริโภคนั้นที่มีกำลังปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะคะ โดยรวมแล้วค่ะพบว่าจีนนั้นเป็นตลาดผู้บริโภคที่ใหญ่อันดับ 2 ของโลกนะคะแล้วก็จีนนั้นถือว่ามีชนชั้นกลางที่ใหญ่ที่สุดนะคะมีกำลังซื้อที่ทรงพลังอย่างมากดังนั้นนะคะทางคุณจอห์นกงก็คาดการณ์ว่า นี่จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับบริษัทที่จัดหาตลาดผู้บริโภคทั้งจากในประเทศจีนและจากต่างประเทศจีนอีกด้วยค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะก็ถือว่ามีเทคโนโลยีที่น่าสนใจหลายอย่างมาร่วมเปิดตัวด้วยค่ะ สำหรับสงกรานต์